ไฟล์เสียงระยะหลังนี่ละเอียดมาก ถ้าไม่ทอดทิ้ง ติดตามฟังแล้วก็พิจารณาตามปฏิบัติตามให้เหนียวแน่น ให้เหนียวแน่นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ มัน เหมือนกับ3 ครั้งที่ผ่านมา หลวงตาปฏิบัติมัน ก็จะทำรู้ธรรมเห็นธรรมตั้งแต่สมัย ปีแรกๆรุ่น30ต้นๆนู่นน่ะ แล้วก็มาเล่าให้ผู้ท่านฟังทีหลัง มันนานมากจนลืมไปหมดแล้ว มีแต่เที่ยวนี้ มันไปเดินเหมือนกับการ เกาะมือเกี่ยวใจไปด้วยกันพร้อมกัน ไม่ได้ว่าเอา สิ่งที่ผ่านมานานหลายสิบปีมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นการ เที่ยวนี้จึงเหมือนกับมัน เกี่ยวมือเหนี่ยวใจไปด้วยกัน ไปพร้อมๆกัน หลวงตาปฏิบัติยังไงรู้เห็นยังไงก็จะทำยังไงก็บอกเล่าไปเลย บอกเล่าไปพร้อมกันเลยบอกเล่าไปพร้อมกันถ้าพวกท่านไม่ทิ้งห่างอ่ะเหมือน ส้นต่อส้นเลยไม่ทิ้งห่าง เพราะว่าหลวงตาปฏิบัติยังไงรู้เห็นยังไงก็จะเล่าไปทุกวันเล่าไปเรื่อยๆมันเหมือนเล่าไปเลยเล่าไปเลยเล่าไปเลยพวกท่านก็ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามไปเลยตามเลยมันก็ไม่ทิ้งห่างกันพวกท่านก็จะสามารถที่จะไม่ห่างก็จะสามารถตามกันไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นรอยต่อที่สำคัญมากเพราะว่าสมัยก่อนนี่มัน หลวงตาปฏิบัติไปเลยตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วก็พอรู้ธรรมเห็นธรรมก็มาเล่าให้พวกท่านฟังหลังจากนั้นหลายสิบปี มันเล่าจากความจำมันนานมากหลายสิบปีแล้วมาบอกทางท่าน ทางมันก็เริ่มเลือนลางแล้ว แต่ตอนนี้เจ็บป่วยครั้งนี้เกือบตายเกือบชีวิตไม่รอด ก็ได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็ว่าไม่ตายหรอกคราวนี้เจ็บป่วยครั้งนี้ไม่ตายจะรอด จะรอด ไม่ตายเจ็บป่วยครั้งนี้มันก็สาหัส แต่ไม่ตายแต่จะรอดแต่ก็จะแลกเหมือนกับแลกด้วยชีวิตด้วยธรรม ก็จะได้พบ ธรรมที่มันไม่เกิดไม่ตาย ร่างกายจิตใจของเราเป็นของตายร่างกายจิตใจเป็นของตาย เมื่อไม่กลัวตาย มันก็จะพบธรรมไม่เกิดไม่ตาย ทำให้เกิดไม่ตาย หรือเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายนะ ถ้าตายไปเฉพาะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณร่างกายจิตใจที่เป็นขี้เถ้า แต่ท่านไม่รวมไปรวมกันอยู่ที่ธรรมไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะ หรือเรียกว่านิพพาน เพราะใน การเจ็บป่วยครั้งนี้มันก็แลกมา เกือบตายแต่ก็แลกมาด้วยธรรมที่ละเอียด เพราะหลวงตาก็ รู้เห็นธรรมอะไรก็ ออกจากโรงพยาบาลมาก็เทศเลย เสียงไม่มีก็เทศเลย แล้วก็เทศละเอียด มาเหนื่อยด้วยก็เลยเทศ แล้วเมื่อคืนก็พอดี อาจารย์ทิศ หมอ ศิลาแล้วก็ นั่นมาอยู่ด้วย โน้ตมาอยู่ด้วย ก็เลยไหนไหนก็ทุกคนมาอยู่รวมกัน เพราะที่ก็ตอนอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละหมอศิลาอาจารย์ทิศเลย แล้วคุณตาก็ วันในวิสาขบูชาก็ ตอนนั้นก็เพิ่งจะออกโรงพยาบาลใหม่ๆไม่มีแรง แต่ก็อยากจะถ่ายทอด ความรู้ความเข้าใจ ไว้ตลอดเวลาที่เดินทางด้วยกัน ตอนนี้พวกท่านเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ใกล้หลวงตาก็ไม่ได้ มีแต่อาทิตย์หมอนิเวศหมอศิลาก็ยุ่งแล้วก็ไม่สบายป่วยหลังจากรักษาหลวงตาแล้ว ก็ได้ผู้ชายเนี่ยได้เปรียบหน่อยเพราะว่า มันไปอยู่ดูแลอุปถาก ที่กุฏิได้ ก็พวกพยายามจะถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจที่รู้เห็นไว้เลย ประสบการณ์ตรงเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นมันดีกว่ามาเล่าให้ฟังทีหลัง อาจารย์ทิศก็เก็บรายละเอียดไว้ดี กับหมอนิเวศนี่เก็บรายละเอียดไว้ได้ดีมาก วันวิสาขบูชาก็เล่าให้ฟังเล่าให้อาจารย์ทิศคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เหนื่อยด้วยตอนนั้น ผมออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆไม่มีแรง ก็เล่าไปเรื่อยๆว่า ทำมาละเอียดยังไงอะไร อาจารย์ทิศก็ คุยแล้วก็ถามไปเรื่องว่าพุทธเจ้าตรัสรู้ ในวันวิสาขะอย่างไรปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ตรัสรู้อะไร อย่างเงี้ย ก็เล่าไปเรื่อยแต่นี่มันเล่าไปมันก็ไม่รู้สึกว่านานนะแต่อาจารย์ที่บอกว่าต้องสองชั่วโมงกว่า ตอนคิดว่าจะออกกลางคืนจะออกมาพูดไม่ได้เพราะว่าวันวิสาขะ แต่ด้วย มีความศรัทธามีความรักในพุทธเจ้า วันวิสาขาบูชาพระองค์เอาชีวิตเข้าแลกจนได้บรรลุพระนิพพานตรัสรู้พุทธเจ้า ก็เลยออกมาพูดอีกกลางคืน กลางคืนก็พูดว่าพูดละเอียดและละเอียดมากอาจารย์ทิศบอกว่าละเอียดไม่เท่าที่กุฏิ พอพูดที่กุฏิละเอียดกว่า ก็เลยให้อาจารย์ทิศมาพูดซ้ำอีกเมื่อคืนนี้ แต่ก็ตัดไฟเสียงเป็นไฟเสียงออกมาแล้ว แต่ทิศก็พูดละเอียดมากเล่าถึงไอ้2 ชั่วโมงที่คุยกันที่กุฏิเรื่องอะไรก็จับจดจำแม่นมากเลย ก็มีรายละเอียดมากกว่าที่หลวงตาเทศวันวิสาขบูชาเป็นรายละเอียด นั่นเองรายละเอียดพวกนี้สำคัญมากที่หลวงตาเทศไว้เนี่ย ก็พยายามจะรวบรวมไฟล์ที่ หลังป่วยแล้ว ตอนนี้ทำลิงก์ไว้4ไฟล์นะ เนี่ยมันละเอียดมาก อันเนี้ยมันดีกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนมาเล่าให้ฟัง ว่าหลวงตาปฏิบัติยังไง3 เดือนไม่นอนเลยแล้วก็พิจารณาความตาย ตอนนั้นลูกโดนรถชนตาย พ่อตายแม่ตายพี่เป็นทหารเป็นรบตายส่งศพกลับมา ลุงตายน้าตาย ตายกันติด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 กันแล้วก็เห็นแววตาที่กลัวตายอ้อนวอน ร้องขอให้ช่วย เนี่ย เราก็ยืนเกาะกระจกมองที่ห้อง ICU แต่ละคนก็ล้มหายตายจากไป ลูกตอนลูกตายก็ นอนไม่หลับเลยทั้งเราและภรรยาก็ โดนรถชนตาย4 ขวบ เมื่อ น้าก็พาไปเล่นในวัดรถมันเลี้ยวรถเขาเลี้ยวเข้ามา ถวายของในวัดไม่เห็น ชนเด็กมันเล็ก ตายเลย ก็ ทุกข์มากก็เลยมาพิจารณาแต่ความตายไม่เที่ยงอยู่3 เดือนไม่นอนเลยทั้งวันทั้งคืน กลางวันก็ไปทำงานก็พิจารณาความตายอยู่ จนโลกธาตุมันระเบิดไป เหมือนกับอะไรไม่รู้มันในร่างกายเรามันหายไปเลย ไม่มีตัวตนหายไปเหลือแต่จิต เกิดดับมันแสงหิ่งห้อย เห็นจิตเกิดดับอยู่ในอากาศมันแสงหิ่งห้อย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดับไปดับไป สุดท้าย ใจมันก็สรุปทำได้ว่า ไอ้จิตก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ไม่มีตัวตนสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมีแต่ดับไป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 คือจิตเนี่ยคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกขณะปัจจุบันขณะเรียกว่าจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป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 ไม่เหลือตัวตน มันเหมือนกับโลกธาตุภายในมันก็ปั่นป่วนมันระเบิดอะไรไม่รู้อีกอย่าง อีกครั้งหนึ่งเรื่องกายก็หนหนึ่งแล้วก็จิตหนหนึ่ง แต่นั้น มันนานมากแล้วตั้งแต่ปี2530กว่าๆ30ต้นๆแล้วก็ลืมไปหมดแล้ว แล้วมาเล่าให้พวกท่านฟังมันก็เหมือนกับโอ้โห มาเล่าผ่านมา จนบัดนี้มันปี2566อ่ะแล้วมาเล่าย้อนหลังไปตั้งแต่ปี30มันคิดดูที่30กว่าปีผ่านมา มันเล่ามันก็เหมือนกับว่า มันต้องนึก แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ที่เจ็บป่วยออกจากโรงพยาบาลครั้งนี้มันเพิ่งใหม่ๆแล้วมันก็ทำนี่มันเกือบตาย เกือบตายเอาชีวิตเขาแลกสุดท้ายก็รอดมา แล้วก็มันก็เข้าใจมันเห็นธรรมละเอียดชัดเจนก็พยายามพูดไว้บอกไว้ทุกขั้นตอน มันอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่ามันก็ ปีตอนนั้นก็หมดความรู้สึกไปแล้ว ก็จะไม่รอดแล้วแต่สุดท้ายก็รอดกลับมา แล้วก็ค่อยๆค่อยๆบอกไปมันเหมือนจูงมือกันไปอ่ะจูงมือก็เดินไปจูงมือเหนี่ยวใจกันเดินไปเป็นหมู่คณะช่วยเหลือเกื้อกูลกันถึงความทุกข์ยากลำบากยังไงก็ทนเอาอดทนเอา ก็ มีความรู้สึกว่าไม่ช้าหรอก ไม่ช้ามันก็จะ พากันได้ไปถึงจุดหมายปลายทาง ถ้ามันเหมือนกับ เหยียบกันก้าวต่อก้าวต่อส้นกัน ไม่ทิ้งกันหลวงตาพูดอะไรสอนอะไรก็รีบฟัง รีบฟัง รีบฟังรีบ พิจารณาตามรีบฟังรีบพิจารณาตามรีบฟังรีบพิจารณาตาม พอหลวงตา เห็นธรรมละเอียดขึ้นอีกก็จะพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เก็บรายละเอียดไว้เดี๋ยวมัน พอนานข้ามวันหลายวันมันจะตกหล่น ไอ้ตรงนี้คือสำคัญนะ เพราะว่า พยายามหาคนที่ใกล้ตัวที่พูดได้ผู้ชายมันก็จะ ไปนอนเฝ้าอย่างเงี้ยก็ อย่างอาจารย์ทิศ หมอนิเวศมานอนเฝ้า อาทิตย์แรกหมอนิเวศมานอนเฝ้าทั้งอาทิตย์ แล้วก็ อาจารย์ทิศกับหมอนิเวศเขาเจาะออกว่า เนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยตรงนี้แล้วก็ซักเลยว่าตรงนี้มันจะนิพพานกับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไร อย่างเงี้ยถ้าโน้ตกับหมอศิลาอยู่เนี่ยอันนี้จะจับประเด็นแม่น จับประเด็นรู้เลยว่าตรงนี้คือมันจะนิพพานกับนิพพานตรงนี้ เขาก็จะซักเลยจะนิพพานกับนิพพานตรงนี้จะไม่ผ่านเลยซักแล้วตรงนี้หลวงตาพิจารณายังไงแล้วติดยังไงแล้วผ่านทะลุยังไง ผ่านไม่ผ่านยังไงก็จะซักเลย หลวงตาก็จะ บอกไปเลยบอกไปเลยบอกไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็รีบไปพิจารณาตาม เพราะมันเดินไปด้วยกันนี่ มันก้าวต่อก้าวเหยียบส้นเท้ากันเงี้ยมันก็จะ เมื่อหลวงตาเชื่อมั่นว่า อีกไม่นานก็จะพากันถึงจุดหมายปลายทางได้ไม่อีกไม่นานอีกไม่นาน ถ้าทำละเอียดถึงขนาดนี้แล้วไม่นาน มันก็จะไม่ทิ้งกันมันก็จะรวดมันก็จะเร็ว เร็วกว่าสมัยก่อนเยอะเพราะว่าสมัยก่อนมันนานไหมหลวงตาปฏิบัติมาตั้ง 30-40 ปีแล้วมาเล่าให้ฟังเงี้ยมันคนละเรื่อง ว่าเรารถลูกโดนรถชนตายพ่อแม่พี่น้องตายหมดแล้วเราก็มาพิจารณาความตาย ไม่นอน3 เดือนเลย พวกท่านก็ฟังเลยแต่ฟัง ไปอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหตาที่กปีแล้วก็เล่าไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเรื่องเล่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันปฏิบัติไปด้วยการรู้ธรรมเห็นธรรมไปด้วยการแล้วก็บอกกันไปเลยอย่างเงี้ย มันไอ้ตรงนี้ถึงบอกว่ามันเป็นที่มาของเพลงที่ว่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยใจ เนี่ย มันไปด้วยกันแล้วมันก็จะเร็ว เร็วขึ้นตรงนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดอ่ะหัวเลี้ยวหัวต่อพวกท่านประมาทแล้วก็หลุดเลย ถ้าประมาทแล้วหลุดเลยเพราะว่า เวลาไม่มีแล้วไง พอทุกคนเป็นธรรมแล้ว ก็จะทิ้งถูกทิ้งเลยพวกท่านถูกทิ้ง ใครที่ไม่สนใจก็ถูกทิ้งเลยถูกทิ้งจริงๆเรียกว่าถูกทิ้งจริงๆ เพราะไม่ทันเขา ไม่ทันเขา เพราะว่าเวลามันเหลือน้อยนะ ถ้าเราป่วยคนหนึ่งก็คงไม่รอด ตอนนี้เวลามันเหลือน้อยนะ ตอนนี้ร่างกายก็ถึงจะมีแรงขึ้นมาแต่ก็ไม่เหมือนเดิม ถ้ามันป่วยคนหนึ่งก็ไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ เวลามันเหลือน้อยจึงต้องเร่ง เนี่ยเรียกว่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยใจ เป็นที่มาของเพลงที่ว่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยใจ มันจึงไม่อยากให้พยายามเตือนพวกท่านทั้งหลายว่า รถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วรถไฟเที่ยวสุดท้ายนี่มันเกินกว่ากึ่งพุทธกาลแล้ว ตอนนั้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วพวกท่าน ยังมีเงื่อนไขลีลีลอลอยังมีห่วงใยอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะถูกทิ้งถูกทิ้ง ถูกทิ้ง แต่อย่างน้อยท่านก็จะต้องไปสวรรค์ให้ได้อย่าไปอบาย ถ้าจะถูกทิ้งก็อย่าถูกทิ้งขาดจนกระทั่งตกอบายไปเลย นะก็ห่วงพวกท่านแค่นี้แน่ นะเนี่ยอยากจะเตือนมีอะไรไหมฟ้า เราจะเตือนกันอย่างนี้แหละ
อืม
เข้าใจไหมอ่ะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
นั้นพยายามให้ปุ๊กเขารวมลิงก์ หลังที่อาพาธ แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรวมของอาจารย์ที่พูดตัดไปแล้ว เดี๋ยวก็จะรวมอีกเข้าไปผสมด้วย
กราบนมัสการค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมากราบเยี่ยมหลวงตา
เมื่อ
มากกว่าค่ะ อยากมาเห็นกับตาว่าหลวงตาดีขึ้นแล้ว
สาธุ ดีขึ้นแล้วดีขึ้น
ค่ะ ก็ ในด้านทาง ความเข้าใจ ในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะหลวงตา เรียนรู้เพื่อ เรียนรู้ตัวเอง เพื่อให้เข้าถึงพระสัจธรรมอันนั้นค่ะ
หมออย่าช้านักนะ
ค่ะ
มันรู้สึกว่าหมอ ตอนนี้ก็เริ่มจะเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้พระธรรมของพระพุทธเจ้าตอนนี้เริ่มจะเรียนรู้ตนเองเริ่มจะเรียนรู้พระธรรมของพระเจ้ามันรู้สึกว่าหลวงตาความรู้สึกหลวงตาว่าหมอช้าไป
บันยัง
ช้าไปมันจะไล่ไม่ทันตามไม่ทัน
ค่ะ
มันทิ้งห่างไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ คือยังเห็นตัวเองเหมือนกันว่า ยังมีติดสบายค่ะหลวงตา
หมอรักสบายติดสบายแต่มัน
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ทันนะหมอรักสบายติดสบายแต่ไม่ทัน หลวงตาก็ต้องจากไปหมอก็ต้องจากไปจากไปโดยที่ ทำยังไม่ชัดเจนถึงใจน่าเสียดาย
ค่ะ
เพราะว่าหมอเป็นลูกศิษย์หลวงตามาตั้งแต่ 2540 ต้นๆเวลามัน
ค่ะ
เนิ่นนานมาถึง2566 หมอเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ 2540 ต้นๆน่าเสียดายที่หมอบอกว่า
ค่ะ
หมอรักสบายยังไม่อยากปฏิบัติให้ลำบาก จนบัดนี้ทุกวันนี้ก็ยังรักสบายไม่อยากปฏิบัติให้ลำบากเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้ชีวิต เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้จะเริ่มจะเรียนรู้สัจธรรม พอหมอจะเริ่มเรียนรู้สัจธรรมเริ่มเลยชีวิตหลวงตาก็ตายแล้วหมอก็ตายแล้วไม่ทันกัน
คือเห็นก็เห็น ก็เห็นตัวคิด ในเรื่องรักสบายอยู่นะคะหลวงตาก็รู้ทันมันอยู่ค่ะ ว่าเรายังมีตัวนี้อยู่แต่มันก็เห็นว่าเราก็ยังดิ้นรน มีความดิ้นรน ที่จะ เป็นการดิ้นรนปรุงแต่งในการที่เรื่องของในแนวทางที่จะ เรียนรู้ ค่ะ
คือมันเรียนรู้ด้วยความสบายสบาย มันช้าเนิ่นช้ามาก มันไม่ได้กัดติดจดจ่อที่ โน้ตเขาบอกว่ามันไม่ได้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะโฟกัส ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องไม่ขาดสาย มันสบายสบาย ไฟล์เสียงก็เร่งออกไปตลอดเวลา เร่งออกไปเป็นไฟล์ที่เด่นเด่นนะไฟล์เด็ดๆก็ปล่อยไปอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างหลับๆตื่นๆบ้างทำงานไปฟังไป
ก็ตามอยู่ค่ะหลวงตา ก็ตามอยู่ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้มันโทษกันไม่ได้เลยว่าใครก็ไม่ได้ห้ามใครก็ไม่ได้
นอกจาก
ถ้าไม่เอาเจ้าตัวไม่เอาสักอย่างนึงยาก อุตส่าห์เตือนแล้วเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกว่าเที่ยวนี้ มันต้องเรียกว่าเหยียบเท้ากัน ส้นต่อส้นเลย ส้นต่อส้นเหยียบเท้ากันก้าวต่อก้าว หลวงตาบอกอะไร เห็นอะไรรู้ทำอะไรแล้วบอกไว้อย่างเงี้ย มาไล่ฟังเงี้ยมันต้องเหยียบกันก้าวต่อก้าวเลย เร่งเร่งไปทำความเพียรพิจารณาตามเลย ถ้าติดขัดตรงไหนก็มารีบมาถามเลย
ค่ะ
เนี่ยมันต้องก้าวต่อก้าวแบบเนี้ย เมื่อ ไปถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วมันก็ทุกคนก็จะมันก็จะเป็นโดมิโนไปเลย มันจะเป็นโดมิโนไป โอ้หลวงตาก็ว่ามันไม่นาน
มีความสงสัยอยู่ค่ะหลวงตา เรื่องการพิจารณาธรรมอะค่ะ ว่ายังไงที่มันเป็นวิธีการที่ใช่ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ย ก็เหมือนสมมติว่าเราเห็นในขณะจิตหนึ่งที่มันมีสังขารปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเราก็ มาวิเคราะห์วิจารณ์ว่าอ๋อเนี่ย ชีวิตเนี่ยการเกิดของชีวิตเนี่ยมันเป็นขณะจิตมันเป็นปัจจุบัน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเรื่องเก่ามาคิดก็เป็นปัจจุบัน เรื่องข้างหน้ามาคิดก็อยู่กับปัจจุบัน เพราะนั้นเนี่ย การเกิดของชีวิตมันเกิดใน ปัจจุบันขณะ อันนี้ก็แบบ คือชีวิตอันนั้นจะเป็นกุศลหรือไม่กุศลหรืออกุศลมันก็เป็นขณะจิตขณะจิต แล้วทุกอย่างความรู้ที่เราเข้าใจตรงนั้นเนี่ย มันก็เกิดเป็นขณะจิตแล้วมันก็ดับไป แล้วก็ มาทำความเข้าใจว่าอ๋อที่ว่าสเพสังขาราทุกขาสเพธัมมาอนัตตาก็คืออันนี้เพราะว่าความเข้าใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในขณะจิตนั้นแล้วมันก็ดับไป เกิดขณะจิตนั้นแล้วมันก็ดับไปอันนี้มันใช่เป็นการพิจารณาหรือคิดหรือเปล่าก็หลวงตา
มันคิดเอามันคิดเอาคิดเอา
คือบางทีมันก็ บางทีแบบคิด
เนี่ยมันได้แต่คิดเอา
แล้วที่
ไอ้ตัวผู้พิจารณามันยืนพื้น
ค่ะ แล้วตรงนี
มันกลาย้เป็นว่าไอ้ตัวผู้พิจารณาเนี่ยมันไม่ใช่ของเกิดตาย ไอ้ตัวพิจารณามันยืนพื้นแล้วมันก็คิดเอา
ถ้าตรงนี้มันจะต้องทำความเข้าใจยังไงคะหลวงตา จะต้องแก้ไขยังไงคะ
อย่างมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แล้วมันก็ดับหายไป แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก มันไม่ใช่ว่ามีตัวผู้พิจารณายืนพื้นไว้ แล้วก็เอาเรื่องเอามาพิจารณาแล้วก็ดับไปแต่ตัวผู้พิจารณายืนพื้นไว้อย่างนี้มันไม่ได้ว่าสิ่งที่มีขึ้นมาสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันของตายมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีการเกิดตาย มันไม่เห็นว่าไอ้ตัวเองผู้พิจารณาหยิบเรื่องมาพิจารณาทีละเรื่องเนี่ย ไอ้ตัวเองผู้พิจารณาเนี่ยเป็นของเกิดตาย
อันนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีการกระทำอันนั้นเกิดขึ้น แล้วเราก็มาทำความเข้าใจว่าไอ้ตัวที่มาพิจารณาอันเนี้ยมันเป็นของเกิดตายเหมือนกัน
ใช่ใช่มันของเกิดตาย
ต้องแก้อันนี้ด้วยอันนี้หรือเปล่าคะหลวงตา
สุดท้ายเนี่ย หมอลองนึกดูให้ดีๆพอหมอหายใจไม่ออกอ่ะ หมอหายใจไม่ออกเฮือกสุดท้ายไอ้คนที่หยิบเรื่องมาพิจารณามันก็พิจารณาไม่ได้แล้ว มันจะเหลือใครอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อหมอหายใจไม่ออกที่สุดท้ายหมอก็จะหยิบเรื่องนั้นมาค่อยๆพิจารณาแล้วก็ดับไป เรื่องนี้มาพิจารณาแล้วดับไป ไม่มีหรอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกตอนหมอหายใจไม่ออกไอ้คนที่ จะ หรือว่าหยิบเรื่องนี้มาหรือว่าจะหยิบเรื่องนั้นหรือจะเนี่ยอันเนี้ยมัน โอ้โหอีตอนที่มันไม่หมดความรู้สึกตัวนะมันจำไม่แต่ตัวเองก็ไม่ได้ จำหมอที่มาถามข้างหน้าหมอนิเวศมาถามว่าผมเป็นใครเนี่ยหลวงตา หลวงตายิ้มเฉยๆโอ้ยหมอนิเวศร้องไห้นะ มันจำใครก็ไม่ได้นะจำตัวเองก็ไม่ได้เรื่องราวเซ็นชื่อก็ไม่ได้ เขียนหนังสือก็ไม่ได้เซ็นชื่อก็ไม่ได้ หมอจะค่อยๆหยิบเรื่องนั้นมาพิจารณาหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาด้วยใจสบายๆเหรอไม่มีหรอกตอนนั้นมันหายใจไม่ออกแล้ว มันจำอะไรไม่ได้แล้วมันหมดสภาพไปแล้วหมดความรู้สึกตัวแล้ว ไม่เหลืออะไรหรอกสุดท้ายไม่เหลืออะไรหมอต้องพิจารณาตรงนี้ ไม่เหลือหรอกไอ้ที่ไปหยิบเรื่องมาทีละเรื่องมาพิจารณาค่อยๆสบายๆใจทำช้าๆไป ไม่หรอกไม่ทันกินไม่ทันกิน
ก็ต้องแค่เห็นว่าสิ่งที่เข้ามามันเข้ามาแล้วก็ผ่านไปแค่นั้นใช่ไหมคะหลวงตา
เห็นว่าในสุดท้ายชีวิตก็ไม่เหลืออะไรแล้วไม่ได้อะไรไป
ค่ะ
ไอ้ที่เรากลัวตายสบายสบายรักไว้พิจารณาสบายสบายไม่เหลือหรอกไอ้คนเนี้ยไม่เหลือ
ค่ะค่ะ
ไอ้คนที่รักสบายสบายพิจารณาสบายไม่เหลือหรอกไม่เหลืออะไรสุดท้ายหายใจไม่ออกไม่เหลืออะไรเลย พิจารณาตรงนี้ให้มากๆจ้ะ
ค่ะค่ะ
ตั้งใจนะฟังไฟล์เสียงใหม่ๆ ที่ปล่อยออกไปล่าสุดที่ว่าเป็นว่าบอกว่า ไฟล์ยอดเยี่ยมเยี่ยมที่สุดอะไรเนี่ยพลาดไม่ได้แล้ววันนี้ต้องฟัง
จะเรียนถามหลวงตานะคะว่า ไอ้แนวทางที่เราจะเดิน ไม่ใช่มีหรอก แนวทางที่เรา จะเรียนรู้ตรงนี้ค่ะที่หลวงตาบอกว่าไม่เข้มข้นเราจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
นี่ความจริงทุกปัจจุบันขณะ
ที่เราเห็นในที่เราดำเนินทำงานอยู่
ปัจจุบันขณะนี้สิ่งเกิดดับในใจเราทุกปัจจุบันขณะ
แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็
แล้วก็ดับไป
อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเรายังตื่นอยู่เราไม่หลับเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในใจอยู่ตลอดเวลา อันนี้เราก็เรียนรู้มันไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่ากัดติดจดจ่อไหมคะ
นี่แหละ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครไปยุ่งกับไอ้สิ่งที่เกิดดับในใจ
ค่ะ
ไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่เกิดดับในใจ
ค่ะ
มันก็จะพบธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
การที่มันเดินไปด้วยกันนะ มันต้องไปด้วยกันนะเหมือนต้องเท้าต่อเท้าเหยียบเท้าต่อเท้าเหยียบส้นต่อส้นนะ มันไม่ต้องไม่ให้พลาดเลยนะหลายคนไม่เข้าใจว่า มันปฏิบัติยังไงภายในใจมันจึงเรียกว่า มันไปด้วยกัน มือจับมือใจเหนี่ยวใจไว้ไม่ให้หลุดเลย หลายคนไม่เข้าใจใครจะรับอาสามาช่วยพูดตรงนี้หน่อยได้ไหม เอาใหม่ใหม่ใหม่ดูที่ใหม่ใหม่แอลสเตทมาออกมานั่งพูดหน้าหน่อย เราเห็นหลายคนหน้าตางงๆมันมึนๆมันไม่ได้ไปด้วยกันนะมันรู้สึกว่ามันไปคนละทิศละทาง ไหนได้ใครมาช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยหลายๆค่อยๆมาทีละคนมา พูดได้ถึงใจชัดๆที่ เขาไม่เข้าใจว่าการที่มันตามติดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่มันต้องไม่คาดเลยไม่ เหมือนกับไปเดินธุดงค์ในป่าเนี่ย มันต้องไม่คาดสายตาเลยเพราะว่าถ้าคาดสายตาในป่าแล้วมันหลงแล้วตายอย่างเดียว พอทุกคนช่วยกันไม่ได้ใครล้มลงคนหนึ่งก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะว่า แม้แต่เดิน ในป่าตอนนั้นไปเดินที่ภูพาน ไปเดินธุดงค์ที่ภูพาน เทือกเขาภูพานที่เนี่ยมุกดาหารสกลนครทะลุไปทางพม่าเลย เราก็อายุมากแล้ว แม้แต่เอาช้อนตะคันเดียวช้อนกินข้าวเนี่ยเอามาฝากใส่ ไอ้ถุงสะพายบาตรข้างหลังอ่ะแค่ฝากช้อนคันเดียวเนี่ยถ้ารู้มีใครเอามาฝากอะล้มเลยหกล้มแล้วลุกไม่ขึ้น เพราะว่ามันไม่มีแรงหมดแรงหมดเลยเหลือศูนย์เลย ใครเอาอะไรมาฝากไว้ได้ทั้งสิ้น แล้วเดินเนี่ยมันเดินในป่าเนี่ยเดินต้อง10เป็น10 กิโลต้องไปถึงแหล่งน้ำให้ได้ถ้าไปไม่ถึงแหล่งน้ำเดี๋ยวตาย ต้องไปถึงแหล่งน้ำได้เพื่อต้องตัดไม้ไผ่แล้วก็ เอาข้าวเหนียวใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ เอาน้ำใส่แล้วก็ค่อยหลามทำเป็นข้าวเหนียวหลามแล้วก็ เอามาทานเป็นข้าวตอนเช้า เพราะฉะนั้นต้องมันทิ้งกันไม่ได้หายกันไปไม่ได้ ต้องตามกันแบบ ไม่คลาดสายตาเลยต้องตามกัน แต่เนื่องจากหลวงตาตอนนั้นหัวเข่า มันหัวเข่าเสียสองข้างเหมือนไฟช็อต ไม่สามารถเดินตามได้แต่เขาก็ จะห่วงหลวงตาก็ไม่ได้เพราะว่าหมู่คณะข้างหน้ามีอยู่ ท่านต้องรีบพาหมู่คณะไปถึงหาแหล่งน้ำในป่าให้ได้ ตาก็เลยทำสัญญากันว่าตกลงกันว่า ให้หลวงตาเดินไป ตามทางนี้นะ จะเลี้ยวต่อเมื่อเขาหักกิ่งไม้ว่าถ้าหักกิ่งไม้เนี่ยไปทางซ้ายแสดงว่าเลี้ยวซ้ายถ้าหักไปทางขวาเลี้ยวขวา หลวงตาไม่รู้กฎของป่า ก็เดินตามไปเขาก็ ทิ้งหลวงตาห่างไปเรื่อยๆเพราะหลวงตาเขาบอกให้ไปตามเนี้ยไปตามทางเนี่ย แล้วก็ถ้าไม่เจอที่หักกิ่งไม้อย่าออกนอกทางเด็ดขาด หลวงตาก็ทิ้งห่างจนมองไม่เห็นพระข้างหน้าแล้ว ไม่เห็นหมู่คณะเลย เพราะว่าหัวเข่ามันไฟฟ้าช็อตสองข้าง ก็ไปตามกฎกติกาเนี่ย แต่บังเอิญเนี่ย มีคณะอีกคณะหนึ่งมาเป็นพระธุดงค์ หลวงตานึกว่าเจอคณะพระธุดงค์ของชุดเราแล้วก็ดีใจละออกจากทาง แล้วไปหา พระที่เป็นพระธุดงค์หมู่คณะนั้นปรากฏว่าไปถึงไม่ใช่ พอไม่ใช่เกิดการลังเลจะตัดสินใจว่า จะไปกับคณะนี้แล้วมันก็จะรอดเพราะว่า เขาก็จะพา ไปหาหมู่บ้านได้ เพราะเขาชำนาญทางมากกว่า แต่หมู่คณะเราก็จะหาเรา ก็เลย ยืนลังเลอึกอักอึกอักตัดสินใจกลับทางเก่า ทิ้ง พระธุดงค์คณะนั้น พอกลับทางเก่าอ่ะ มันกฎของป่ากลับมามันหาทางไม่เจอ หาทางไม่เจอจะเข้าทาง หาทางไม่เจอ เกือบตายแล้วตอนนั้นน่ะเกือบหลงกับหมู่คณะ ผลท้ายเมื่อหาทางไม่เจอ ก็เลย โชคดีเจอเขา ชาวบ้านเขาเดินท่อประปา ในหมู่บ้านเข้ามาหลายร้อยกิโล มาตรงน้ำตกในป่าเพื่อจะดูดน้ำเข้าหมู่บ้าน แต่ท่อประปามันคงเดินมาหลายสิบปีแล้ว มีแต่ไอ้เถาวัลย์ที่เป็นหนามมันพันเต็มไปหมดเลย จะเดินตามท่อประปาก็ไม่ได้แต่หลุดจากท่อประปาก็ไม่ได้แต่ไม่เข้ามันไม่หาทางไม่เจอแล้วไอ้ทางเดิม ก็ต้องตัดสินใจไปตามท่อประปา ไอ้ท่อประปาที่เราเดินเนี่ยเราต้องมั่นใจว่า มันเดินเข้าหมู่บ้านนะไม่ใช่เดินเข้าป่า เพราะเราไม่รู้เราอยู่ตรงกลางทางไม่รู้ว่าไอ้ท่อประปาเนี่ยไปทางข้างไหนมันออกมันไปป่าและไอ้ทางไหนมันเข้าหมู่บ้าน ก็ใช้กำหนดจิตเอา แล้วก็อ้าวว่ามันไปทางเนี้ยคือเข้าหมู่บ้านแน่นอน ไม่เข้าป่าถ้าเข้าป่าเป็นเรื่องเลย ก็เดินแต่มันก็มีหนามเถาวัลย์พันหนามก็ต้องคอยละออกจากท่อประปาแต่ละแล้วก็กลับเข้าหาท่อประปาไม่เจอ โอ้โห เรียกว่า มาเจอหลวงพ่อสุดใจที่วัดป่าบ้านตาดท่านบอกว่าหาเรื่องฆ่าตัวตายชัดๆเนี่ยไอการที่ บอกว่าเดินตามกันเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมากอย่าให้หลุดจากพ่อแม่ครูอาจารย์ เพราะมันสำคัญมาก ถ้าหลุดแล้วมัน กลับทางไม่ถูกแล้วตามไม่ทันนะมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ พวกท่านไม่เข้าใจว่า มันจะต้องตามให้ทันกัน9 ต่อ 9 9 ต่อ 9หลวงตาบอกอะไรไว้เล่าอะไรไว้ต้องท่านต้องฟังแล้วเล่นพิจารณาตามพิจารณาตามไม่เข้าใจต้องถามพิจารณาตามทั้งวันทั้งคืนเนี่ยโอ้โหบลูทูธใส่หูฟังอย่างเดียวเลย แล้วเร่งพิจารณาตามทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนหลวงตาบอกให้ไปฟังอะไรก็ต้องฟัง เพราะว่ามันจะได้ทันกันนะ เหมือนกับที่เขาตั้งกฎของป่าไว้ว่า มันต้องตามไม่ทันกันถ้าไปถึงที่ถ้าหักไม้ไปทางซ้ายก็แสดงว่าไปทางซ้ายถ้าหักไม้ไปทางขวาไปทางขวา ถ้าไม่มีการหักไม้แสดงก็ตกไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันเป็นกฎของป่าเหมือนกันเนี่ยเหมือนเนี่ยเป็นกฎ ที่ว่ามันต้องตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกฝีก้าวเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกำลังพิจารณาอะไรอยู่แล้วท่านเล่าให้ฟังเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นมันก็ต้องตามกัน พอท่านบรรลุนิพพานปุ๊บลูกศิษย์ก็บรรลุนิพพานตามเป็นแถวเลยเนี่ยหลวงปู่มั่นท่านก็ ลูกศิษย์ท่านก็ไม่ทิ้งกันเนี่ยตามกันช่วยเหลือกันจนกระทั่งเนี่ยสุดท้ายก็พากับบรรลุนิพพานเป็นแถวเป็นแนว